สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่ที่ชายแดนเลยนะครับ ต่อเขตครับ ต่อเขตประเทศลาวเลยครับ เบิ่งอากาศครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ อยู่ที่อำเภอบุณฑริกครับ บ้านหนองแสง
1 2 3 4
บ่ได้มาโดนแล้วครับ บุณฑริก
5 7 8 9 0 ทดสอบ 1
ห่างจากบ้านก็ 100 กว่าโลนะครับ
ระเบียบแบบแผนของการเรียนอดีต
เป็นจังหวัดอุบลนะครับ แต่ว่าห่างจากบ้าน 100 กว่าโลครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานน้องป๊อปครับ อุบลสายัณห์ซาวด์ครับ ที่รับการรับงานให้ครับ
ทดสอบ 1 2 3 4 เป็นจังได๋ ซิมซีเบิด
บรรยากาศ สวัสดีครับป๋า
เบิดแล้วเนาะ
นี่ครับ
ส่วนที่เหลือเนาะ การ
วันนี้สนับสนุนโดย ออนปียาพาณิชย์ครับ ปุ๋ยพาริสครับ พารวยด้วยนวัตกรรม
การกุศล
สูตรเพิ่มผลผลิตครับ นี่ครับ สนใจตามเบอร์โทรเลยครับ ปุ๋ยครับ ปุ๋ยพารวยครับ ปุ๋ยพาริสพารวยครับ นี่ครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับ ผู้สนับสนุนหลักครับ
มื้อแลงก็สิได้ฟัง
เวทีก็เสร็จแล้วนะครับ
หมอลำคณะ
เบิ่งครับ บรรยากาศครึ้ม
เสียงโด่งดัง
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
เนาะ เด่นชัยสามารถ พร้อมกับ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
หมอลำสาวเสียงเสน่ห์เนาะ
ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ มื้อนี้บุญหลายบ้านครับ ที่ผ่านมาก็มีหมอลำหลายหมู่บ้านนะครับ
คือสิบ่ตกดอกเนาะ
บรรยากาศครับ นี่ครับ ต้องขอบคุณ
ในช่วงนี้ขอ
สำนักงานน้องป๊อปนะครับ
เจริญพร
อุบลสายัณห์ซาวด์ครับ ที่รับการรับงานให้ครับ
ชาวบ้านหนองแสงเจริญพัฒนาทุกท่านทุกคน หลังจากแห่พระเวสเข้าเมืองแล้วก็จะเป็นทาง
เป็นบุญผะเหวดนะครับ เพิ่นแห่ผะเหวดแล้วครับ
ทางศาสนา เจริญพุทธมนต์ พร้อมกับมีการ
ค่ายอยู่ไสล่ะค่าย
มาลัยหมื่นมาลัยแสน เป็นลำดับต่อไป ฉะนั้น
เอ้า คือบ่
ได้ยินเสียง
บอกเพิ่นซั่น
ประชาสัมพันธ์กะขอเชิญเจริญพร ขอกราบอาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์
มาฮอดก็บอกเพิ่นโลดตั๋ว จักแล้วบอกไผ บอกเพิ่นติ เจ้าภาพอยู่ไส บรรยากาศ โอ้ เสร็จสิ้นครับ โอ้ย หอมปลาหมึกเลย หอมปลาหมึกครับ
ทดสอบ 1 2 3 4
คายอ้อก็บ่ทันได้มานะครับ เดี๋ยวรอคายอ้อกันครับพี่น้อง
ขอขอบคุณขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่พากันแผ่ปัจจุปัจจัยอยู่ด้านพระรำพิธีทางหน้าประตูโขง กะญาติโกโหติกาบ้านพี่เมืองน้องผ่านไปผ่านมาก็ร่วม
ฝนสิตกบ่น้อย่าน
เป็นเจ้าภาพนำ
คือสิบ่ตกดอกเนาะครับ
หลายคนหลายคันรถเนาะ
ฝนฟ้า
ขอบบุญขอบคุณ เมื่อยไปนำกัน นี่ละบุญบ้านเฮา คอยเล่นคอยกิน ปีหนึ่งมีทีเดียวบุญมหาชาติ ลูกหลานก็ดีอกดีใจไปแห่พระเวสก็ดี หลายท่านหลายคนเต็มทางรถเนาะ ขอบบุญขอบคุณไปม่วนไปซื่นไปเชิญพระเวสเข้าเมือง มื้อนี้
บุญพระเวสครับ
เป็นมื้อที่พวกหมู่เฮารอคอย เบิ่งหมอลำ ฟังหมอลำ มีชื่อมีเสียง ฉะนั้นก็ขอหม่องจัดรถจัดเรือคณะกรรมการของเฮาเบิ่งซอยกันเนาะ ทางเข้าทางออก
เอาอีกสักครู่ครับ ทำการเปิดเครื่อง เดี๋ยวเบิ่งลมก่อนครับ เบิ่งฟ้า เบิ่งฝน เบิ่งลมก่อนครับ ว่าจะตกบ่ ถ้าบ่ตกก็ทำการเปิดเครื่องเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งสักครู่ก่อนนะครับ